โกกิมาแล้ว พร้อมประโยคเด็ด เวลาฟังใครพูดก็หารกันด้วยนะ ความจริงอาจจะเหลือแค่ ศูนย์จุดห้า โดยโกกิได้โพสต์แบบนี้ค่ะ หลังอดีตพี่สะใภ้ไปออกรายการ และบอกว่าพี่ชายเป็นคนใจร้อน ไปกันไม่ได้ โดยเฟซบุ๊กของโกกิ นิษฐาวารุณ ได้โพสต์ว่า เวลาฟังใครพูด ก็อย่าลืมหารออกด้วยนะ ฮ่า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  หลังจากโกกิได้โพสต์ออกไป ก็ได้มีเหล่าบรรดา เอฟ ซี ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น ใต้โพสต์ของโกกิกันเต็มไปหมดเลยค่ะ อาทิเช่น ไม่มีใครเป็นคนดีในเรื่องเล่าของคนอื่นค่ะ ถึงเธอจะพูดอะไร มันก็ไม่สามารถทำร้ายหรือลดความเชื่อมั่นในตัวผู้ใหญ่บ้านได้เลย สังคมเขาดูออกค่ะ เพิ่งดูจบ ฉันนี่อยากจะกรี๊ดออกมา คนดีไม่มีในเรื่องเล่า ใช่แล้วค่ะ บวกลบคูณหารด้วย สรุปบิ๊กผิด ใจร้อนคืองง จะผิดตอนไหนบ้าง นางเอ๋ย ถ้าเราจะเล่าเรื่องของเราให้คนอื่นฟัง มันจะมีแต่ด้านดีๆธรรมดาจ้า รวมทั้งตัวฉันเองด้วย ไม่มีใครไปบอกเล่า เรื่องไม่ดีของตัวเราให้คนอื่นฟังหรอก คนฟังที่ฉลาด เขาจะฟังแบบตั้งใจฟังมาก แบบสลด จนคนเล่าต้องสลด ขนาดยืนเรียงแถวพูดคำเดียวกันสักแปดคน เอ้า คนสุดท้ายยังพูดผิดเลย นับประสา คนเหล่านี้จะไม่หารได้ไงเนาะลูก ฟังแล้วหงุดหงิด อดด่าไม่ได้ บวกค่ะ พร้อมบวก ใช่จ้ะ ในเมื่อเขาให้หูมาสองข้าง เวลาฟังอะไร เราต้องหารสองด้วยนะคะ ถูกที่สุดค่ะ ตอนนี้พี่เริ่มเข้าใจวิชาคณิตศาสตร์แล้ว ว่ามีประโยชน์ตอนนี้แหละ ตัวเองถูกเสมอค่ะ หมดคำจะเว้า ฟังสัมภาษณ์เมื่อกี้ พูดว่าให้บุคคลที่สามป้อนข้อมูลถึงเป็นแบบนี้ ไม่มีมูล หมามันจะขี้ไหม อารมณ์เสีย แม่รักโกกิ ครอบครัวสายเลือดบอสบิ๊กทุกคนมาก ย้ำอยู่ดีว่าผัวผิด โอ้ยนอ ขอหารพันเลยค่ะคนนี้ ไม่ต้องหารค่ะ แค่ลบออกไปให้หมดก็จบแล้วค่ะ หารไม่พอ ต้องเตรียมทิชชู่ไว้ด้วย ต้องบวกลบคูณหาร หนึ่ง สอง สาม สี่ ใช่ไหมคะ เขาไม่หารค่ะ เขามีแต่พลังบวก เราเคยนะ ทำให้ตัวเองเป็นคนดี จากที่เป็นตัวร้ายแท้ๆ อุ๊ย แม่ขอยืมแคปชั่นนะล่ะ แม่นค่ะ ให้มีสามัญสำนึก แยกแยะให้เป็น เรื่องกำลังจะดี กำลังเบาลง พอไปออกรายการ ต้องถามว่าพูดยังไงให้ทัวร์ไปลงฝั่งตัวเองยับถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอลอ ถ้าน้องบิ๊กใจร้อน ป่านนี้ได้นอนเฝ้ารากมะม่วงทั้งคู่แล้วจ้า บ่ได้มานั่งเว้า แบบนี้ดอกสู ไม่มีใครเอาขี้ใส่ตัวเองค่ะ ทีมน้องบิ๊กเด้อ หารออกหมดเลย พูดซะดีเลย ถ้ามัวแต่โทษตัวเอง แล้วเมื่อไหร่คนอื่นจะผิด ถ้าเป็นเธอคนนั้น แค่อ้าปากจะพูด ก็ไม่เชื่อแล้วจ้า แค่หารคงไม่พอ แบบนี้ต้องคูณอย่างเดียวค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ปกติมีแต่จะบวกเพิ่มนะ เท่าที่เห็นค่ะ รายการคุยแซ่บโชว์บ่ายโมงวันนี้ แม่นบอกคะ บี หนึ่ง เข้าใจที่โกกิโพสต์แล้ว ได้ใจจริงๆ หารหนึ่งร้อยก็ไม่ลงตัว อีหยังวะ ความเชื่อถือและความเชื่อมั่นของ เอฟ ซี เท่าคนนี้ ยังคงที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ รายการสด คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์ ทนฟังไม่ได้ค่ะ การแสดงยืนหนึ่ง สรุปน้องบิ๊กใจร้อน อ่า อยู่จนจบรายการ ประมวลผลสมองและคำพูด ปากนั่นก็ว่าบ่รู้เรื่อง เนาะ คือเหมือนกันไป โกหกประชาชน ถึงเธอจะพูดอะไร มันก็ไม่สามารถทำร้ายผู้ใหญ่บ้าน สังคมเขาดูออกจ้า บ่หารจ้า ลบออกมีค่าแค่ศูนย์ ทุกมื้อนี้จ้า ใช่ หารทุกคน ไม่เชื่อใครร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ไม่มีใครที่จะไม่โดนนินทาค่ะ อย่าให้ค่า ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีแล้ว ในมุมของเราค่ะ หารแล้วจ้าน้องลา แต่มาเจอแท้ แมะ สิเฮ็ดจังได นางเหมาะกับเวทีหมอลำจริงๆ วันนี้เสื้อผ้าหน้าผมแม้ คือใส่ชุดดำระยิบระยับ หารด้วยตัวมันเอง เอาตะแกรงร่อนต่อด้วยผ้าขาวบางกรอง ลบออกยังเหลืออีกเยอะ การออกเลยเหรอคะโกกิ คือมาตรงกับสถานการณ์พี่แท้เนาะจ้า ขอยืมแหน่เด้อจ้า บิ๊กใจร้อน เพราะทนเห็นในสิ่งที่ใช่ แต่ทนฟังในสิ่งที่มันไม่ใช่ไม่ได้ไง รักน้องโกกิ เวลาพูด เวลาให้สัมภาษณ์ น้องมีวุฒิภาวะในการตอบ ฉลาด ไหวพริบดี ดีแหละน้องผู้ใหญ่บ้าน ฉลาดเหมือนน้องบิ๊ก รักผู้ใหญ่บ้านมากกว่าเดิม ตอนนี้เซฟน้องนาริตะก่อนค่ะคุณอา ไปออกหรือไปฆ่าตัวเอง ฟังบทจบ ถูกอยู่คนเดียว อายแทน คิดได้ อา ฟังบทจบ คาเบะปาก ปากค้าง องค์กรดังรู้หมด แต่ไม่พูด นางออกมาพูดเพื่ออะไร ไม่อายเลยเนาะ นางบอกบิ๊กใจร้อน ตื่นตื่น โทษแต่บิ๊ก ไม่โทษตัวเองเลย ถึงเทาถึงสดใสวาสนา หาไม่เจอแล้วผัวแบบนี้ แบบนี้หลักฐานต้องมาสักชิ้น ฟังแล้วได้แต่เอิ่ม จ้างเองไปงานบึงกาฬ โพสต์ว่าเขายังห่วงใย แค่นั้นก็เหยียบหัวใจกันมากพอแล้ว แต่บอกว่าไม่มีอะไร ไม่รู้เอาความมั่นมาจากไหน ผู้ใหญ่บ้านมูฟออนแล้ว ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดี ความรักดีๆ มิตรภาพที่สวยงาม จากวันนี้และตลอดไป แบบนี้นี่เองที่ผู้ใหญ่บ้านไม่คิดกลับไปอีก เพราะคนผิดไม่ยอมรับสักที มีแต่ตะแบง การแอบคุยก็เรียกว่าเริ่มคบซ้อนแล้วจ้า เพราะมีผัวอยู่ แต่นางชอบคิดว่าต้องมีอะไรกัน ถึงจะเรียกว่าคบซ้อน อันนั้นแถวบ้านพี่เรียก จุดจุดจุดทองจ้า หารเกินร้อยนะคะที่ฟังฟัง มันไม่ได้จริงๆ ไม่มีใครเป็นคนดีในเรื่องเล่าของคนอื่น แต่ไม่ต้องห่วง เชื่อมั่นผู้ใหญ่บ้านเสมอ รักและรู้จักนิสัยน้องมาพอสมควร นึกว่าจะจบแล้วนะ แต่วันนี้พอเห็นทำไมรู้สึกเจ็บปวดจัง ในใจเป็นหมื่นล้านคำค่ะ ตัวฉันนี้กินข้าวค่ะ เลิศค่ะคนสวย เชื่อมั่นผู้ใหญ่บ้านมาก คนอีหยังเว้าเอาดีเข้าตัวเจ้าของคัก ถึงฟังถึงอยากหัวคัก น้องโกกิอยากจะบอกนางว่าสังคมเขาดูออกจ้าสาว และนี่นะคะก็เป็นคอมเมนต์ของเรา เอฟ ซี ที่ได้ไปคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์ของโกกิค่ะ อย่างที่หลายๆคนบอกนะคะ ไม่มีใครดีในเรื่องเล่าของคนอื่น หลังจากที่บิ๊กไปรับน้องโตเกียวมา และแพรวพราวได้โพสต์อวยพรวันเกิดบอสบิ๊ก ก็เหมือนว่าเรื่องราวจะดีขึ้น แต่หลังจากไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ เหมือนไปเรียกให้ทัวร์มาลงอีกครั้งหนึ่ง แล้วดูท่าแล้วเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆแน่ๆค่ะ เพราะพอพอดูเหมือนจะไม่สำนึกผิดเลย เหล่า เอฟ ซี หลายๆคนพร้อมที่จะให้อภัยนะคะ ขอเพียงแค่ขอโทษและสำนึกผิดอย่างจริงใจ แต่นี่พอพอออกมาพูดแต่ละครั้ง ไม่เคยรู้สึกได้ถึงความสำนึกผิดเลย บอกตลอดว่าแค่คุยไม่ได้มีอะไรกัน ในฐานะที่มีสามีแล้ว แค่คุยก็ถือว่าผิดแล้วค่ะ เอาเถอะค่ะ ก็มารอดูกันต่อไปค่ะ ว่าเขาจะสำนึกผิดกี่โมง